สวัสดีค่ะ ขวัญค่ะ
สวัสดีค่ะออมสินค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการทดลองเกี่ยวกับผงฟูกับกับน้ำร้อน เพื่อทดสอบประสิทธิภาพของผงฟูว่ามีคุณภาพมากเพียงใด อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือน้ำร้อน น้ำตามอุณหภูมิห้อง ช้อนชา แล้วก็ผงฟูค่ะ อันดับแรกเลยเราจะใส่ผงฟูประมาณหนึ่งช้อนชาลงในน้ำร้อนก่อนค่ะ
จะเห็นได้ว่าเกิดฟองแก๊สอย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็น้ำเอ่อต่อมาก็น้ำอุณหภูมิห้องค่ะ ก็เกิดฟองเล็กน้อยนะคะ
ดังนั้นจึงสรุปได้ว่า อุณหภูมิมีผลต่อการเกิดอัตราเร่งของปฏิกิริยา แต่จะเห็นชัดได้ที่อุณหภูมิสูงกว่า เนื่องจากว่าผงฟูเมื่อทำปฏิกิริยากับน้ำร้อนแล้วจะเกิดฟองแก๊สมากกว่า แล้วก็จะมีสาร แล้วก็จะตกตะกอนอยู่ข้างล่างค่ะ ดังนั้น ผงฟูนี้มีคุณภาพดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชื่อเกดค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำการทดลองนะคะ เกี่ยวกับ เอ่อน้ำอัดลมกับเมนทอสนะคะ ว่ามันจะเกิดอะไรบ้าง อุปกรณ์ก็จะมีน้ำอัดลมแล้วก็เมนทอสค่ะ วิธีการทดลองก็ใส่เมนทอสลงไปในน้ำอัดลมมาเริ่มกันเลยค่ะ
ระวังตัวนะ
ถือไว้ใส่โคตร
จะเห็นได้ว่านะคะเกิดฟองแก๊สขึ้นนะคะ ทางนี้ก็เพราะว่า ตัวเมนทอสเนี่ยข้างในมีพื้นผิวหยาบนะคะ แล้วก็มันจะไปเร่งให้โมเลกุลของน้ำอัดลมนะคะ เกิดการปั่นป่วนค่ะ ก็เลยเกิดฟองอย่างที่เห็นค่ะ
ค่ะ
คะ
ค่ะ
ก็คือถ่านไม้แล้วก็ไฟแช็กค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นการทดลองปฏิกิริยาคือการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ หลังจากการเผาไหม้ของถ่านนี้ เราจะได้ขี้เถ้า เพราะว่าการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ มันจะเป็นประจุหรือว่าเป็นมวลหรือว่าเป็นอนุภาคที่รวมกันแล้วก็ได้เป็นกลุ่มหรือก้อนของขี้เถ้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหลังจากนี้นะคะ นี่นะคะคือปฏิกิริยาเคมีของการเผาไหม้ของถ่านที่สมบูรณ์นะคะ เมื่อเผามีการเผาไหม้ที่สมบูรณ์แล้ว ก็จะได้เป็นกลุ่มขี้เถ้าอย่างนี้นะคะ ขอบคุณ